อ่ะผมมีเรื่องหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมและคุณอนินันท์ดูว่า มาช่วยกันดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครเป็นคนผิด
ครับ
อ่าคือมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมคือในโลกออนไลน์เขาก็แชร์คลิปจากเพจเครือสหพัฒน์แหลมฉบัง ซึ่งคลิปเนี่ยเป็นอุบัติเหตุระหว่างรถเก๋งกับรถพ่วงนะฮะดูในภาพนะครับคือรถพ่วงเนี่ยตีวงเลี้ยวขวาในขณะที่รถเก๋งเนี่ยก็จะเลี้ยวขวาเช่นเดียวกันนี่แหละฮะรถเก๋งคันสีขาวกำลังขับไปนะครับ นี่ฮะกำลังจะกลับรถปุ๊บ รถพ่วงก็เบียดเข้าไปเลย นี่ นี่แหละฮะทีนี้มันก็เลยเกิดการถกเถียงกันว่าเฮ้ยสรุปอย่างนี้เนี่ยใครผิดกันแน่
เออ
นี่แหละฮะ
โอ้โห คือต้องวนดูหลายๆรอบฮะ
ครับ
คือกรณีหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตคือรถพ่วง
อืม
เปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่า
อันนี้ประเด็นแรกอันนี้ประเด็นแรกเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าอืม
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ กับอีกด้านหนึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตว่ารถเก๋งสีขาวเนี่ย จริงๆเลนข้างๆ คือเลนของรถเก๋งเนี่ยมันเป็นเลนกลับรถ
อ่ะถ้าเห็นสัญลักษณ์มันจะมีอยู่นะฮะเป็นเลนที่ยูเทิร์นรถอืม
ครับ แต่เลนของรถพ่วงเนี่ยมันเป็นเลนสำหรับเลี้ยว
เลี้ยวซึ่งแยกมันจะอยู่ข้างหน้าถัดไปนะฮะ
อ่า
แต่ต้องเข้าใจว่าคือรถพ่วงเนี่ยมันยาว
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเขาจะกลับรถเนี่ย ถ้าเลนในสุดเนี่ยอาจจะกลับไม่พ้น
อืม
อืมเขาก็เลยต้องมาอีกเลนหนึ่งแต่เลนหนึ่งมันยังเป็นเลนที่ใช้เลี้ยวเลี้ยวขวาในแยกข้างหน้า
ใช่ฮะ
อ่านี่แหละฮะ
อ่ะนี้หยุดให้ดูเลยฮะ
คือตอนนี้ก็ยัง
เห็นไหมสัญลักษณ์คือของทางซ้ายเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เลี้ยวขวา
อ่าเป็นเลนเลี้ยวขวาครับ
สัญลักษณ์ของรถเก๋งสีขาวก็คือกลับรถ
อืม
ทีนี้ประเด็นว่าอ่ะรถพ่วงนี่แน่ๆฮะว่า
หนึ่งแล้วผิดแน่ๆคือไฟเลี้ยวไม่เปิด
อ่า
เออ
แต่ทีนี้มันมีเหมือนสองคันซ้อนกันอยู่ด้วยนะฮะสังเกตไหมฮะ
ครับ อืม คือคันหน้าเนี่ยไปแล้วนะ
คันหน้าเนี่ยมันเหมือนบังอยู่
เออเออ
แต่คันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือไม่เปิด คือไฟมันติดเนี่ยไม่แน่ใจว่าติดเพราะเหยียบเบรกแล้วมันติด
ไฟเบรกเออหรือไฟเลี้ยวนะ นี่แหละฮะ
คือมันมีฮะ มันจะมีลักษณะรถคล้ายๆรถพ่วงอยู่สองคันนะครับนี่ฮะ
อืม
มันจะมีคันหนึ่งที่เหมือนกับ
ขับคู่ขนานกันมา
อืม บังอยู่ แล้วคันนี้ก็หลบคันนี้นะครับ แล้วไปเจอคันหน้าตีวงพอดี
เบียดเข้าไป
คนดูก็ถกเถียงกันไปคนละทิศคนละทางฮะ
ครับ
ว่าหนึ่งรถพ่วงเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่า
อืม
กับสองคือรถเก๋งควรจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ารถพ่วงเวลาเขากลับรถเนี่ย
ครับ
วงมันจะใหญ่กว่ารถเก๋ง
ถูกต้อง
โอ้แต่ด้านหนึ่งก็ดูแล้วก็น่าตกใจฮะว่าดีที่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ถ้ามาเร็วเนี่ย
น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะ แต่ เคราะห์ดีน่าจะไม่มีเออคนบาดเจ็บ นะฮะ
โอ้ก็
ขับรถ <laughs> ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันอยู่บนท้องถนนนะฮะ
คือสมมุติว่าท่านเป็นคนขับรถเก๋งก็แล้วกันนะครับ
เออ
เจอลักษณะแบบนี้ไม่ว่าอย่างไร
เออ ตกใจเหมือนกันนะคุณเจอแบบเนี้ย
เอออาจจะต้องชะลอก่อนนิดหนึ่งนะฮะ
อ่า
แต่ว่าคนขับรถพ่วงถ้าคุณไม่เปิดไฟเลี้ยว
ครับ อืมคุณก็ผิด
ก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะ คุณควรจะต้องส่งสัญญาณให้เขารับรู้ด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ